ทำไมผมถึงต้องซื้อของที่ผมไม่คิดจะซื้อในปีนี้ด้วยครับ ใช่ครับ นี่คือกล้อง Kodak Pixpro FZ55 ครับ Digital Camera รุ่นหนึ่งของ Kodak ละกันครับ เหตุผลที่ผมซื้อมันเนี่ย เพราะผมดูคลิปรีวิว ไปเรื่อยๆครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ จนไปเจอคลิปเขาเหมือนรีวิวรูปอะเนาะฝรั่งฮิตโพสต์รูปกล้องแล้วก็รูปที่มันตามมาข้างหลังอะผมก็เลยมีความสนใจว่าเออกล้องดิจิตอลมันให้ feel อย่างนี้จริงๆหรอวะ มีคำถามมากมายจนผมก็กดมันจนได้ครับ ผมก็ไปกดสีนี้มาครับ สีเทาเนาะ ซึ่งขนาดมันแค่นี้เองอะดูดิ คือผมก็ไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้นะไอ้ กล้องดิจิตอลของโกดักอะไรเนี่ย ผมดูในแต่คลิปในแบบแอปต่างๆอะแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ feel มันได้ว่ะ ก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมครับ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยเซนเซอร์มันอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลเนาะ ถ่ายรูปมีโหมดให้ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากครับ feel ที่ถ่ายอะมันก็จะให้อะไรประมาณนี้ ผมก็ไปหาเรื่องไปถ่ายรูปมาเนาะไปเที่ยวมาอะไรประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะครับ และซึ่งไอข้อสังเกตของเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าถ่ายรูปตอนกลางวันอ่ะค่อนข้างสวยกว่า แต่รูปตอนกลางคืนอ่ะก็ถ่ายแล้วได้ feel บางอย่างเหมือนกัน อย่างเช่นรูปนี้ที่ผมถ่ายที่เยาวราชเนาะ ผมรู้สึกว่ายุคนี้คนโหยหาความเรโทรความวินเทจบางอย่างอยู่ กล้องยุคใหม่อย่างเงี้ยไม่น่าจะทำได้ แต่ในบาง feel มันก็ให้ feel ในการถ่ายที่ดี ผมไม่ใช่คนที่ถ่ายรูปเก่งหรือว่ามีความรู้ในการถ่ายรูปอะไรขนาดนั้นนะ ผมเนี่ยก็แค่กดเปิด แล้วผมก็ถ่าย ไปเลย แค่นั้น ในการที่เราจะพกกล้องสักตัวเนี่ยไปข้างนอกไปเที่ยวเลยเราคงไม่อยากจะแบกแบบ กล้องใหญ่ๆไปหรือว่าไปถ่ายรูปปีใหม่ไปถ่ายอะไรเราแบกอะไรเยอะแต่ว่าเรามีแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวผมว่ามันค่อนข้างที่จะจบ และกล้องตัวนี้เนี่ยมันก็ยังถ่ายวิดีโอได้ด้วยเนาะในความละเอียดแบบ Full HD นะตอนผมถ่ายเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบเหมือนเรากำลังถ่าย MV เพลงอินดี้สักเพลงหนึ่งซึ่งไอ้กล้องเนี่ยผมว่ามันทำได้ แล้วก็ในอนาคตผมอาจจะไปใช้ถ่าย MV ของวงสักตัวหนึ่งซึ่งก็แค่เป็นกล้องเดินถ่าย zoom in zoom out หน่อยผมว่าตัวเนี้ย feel มันได้ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ ผมแค่พ่ายแพ้ให้กับโซเชียลแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับคลิปรีวิวต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยทำหรือว่าฝรั่งทำและทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลว่า